สวัสดีครับ พวกเราที่ Triple Pig Travel ครับ ตอนนี้เรา วันหยุดครับวันว่าง ก็เลยว่าจะไปหาพวกกาแฟ หาพวกอะไรแบบบรรยากาศดีๆ นั่งกินนั่งดื่มนั่งทาน พักผ่อนนะ ตอนนี้เราไปไหนอะ
อ่าร้าน กาลเวลาคาเฟ่ครับอยู่อำเภอจำปาหล่อ
ที่ไหนหมู่สุพรรณ
จะปลาล่อ
หล่อจริงไหม
หล่อแล้วผมอะครับ
<laughs> ไหนดูดิ ทนไม่ไหวไง
ผมไม่ไหวน่ากินมากเลย ดูสิ
ลูกชิ้นเลย
ลูกชิ้นระเบิด
ลูกชิ้นระเบิด ลูกชิ้นปลาระเบิด แบบแม่ค้าปลาระเบิดใส่ลูกค้าไม่ใช่เหรอ เป็นไงบ้างลูกชิ้นแม่ค้าปลาระเบิด
ลูกชิ้นปลาระเบิด น้ำมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากันแล้วนะครับ เพราะที่นี่คือกาลเวลาคาเฟ่ เดินเข้ามานี่รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่คุ้นเคยนะครับ
อันนี้อุโมงค์อะไร
อุโมงค์อุโมงค์ม่อน มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย
อ้าวมึงก็รออะไรมึงก็ไปเล่นกันดิเฮ้ย ทำไม
สนุกจังเลย เขาห้ามขึ้นที่นี่นะครับ ถ้าไม่ถอดรองเท้า ให้คุณมีตังค์ถ้าคุณไม่ถอดรองเท้าก็ขึ้นไม่ได้ ในหมู่บ้านขึ้นไปแล้วท่าทางจะหิว สดชื่นจริงๆนะครับ
โอเค
ก็ชั้นบนก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกคาเฟ่ พวกกาแฟ พวก เครื่องดื่มต่างๆครับ ถ้าเป็นชั้นล่างจะเป็นพวกอาหาร เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินชั้นล่างกันดีกว่า ตอนนี้หิวไหมหมูสุพรรณ
หิวมากครับ
แล้วทำไงดี
ต้องต้องกิน
<laughs>
โอเคตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ
Okay.
ถ้าใครอยากกินอาหารให้มาสั่งข้างล่างนะครับ พอดีเขาแยกครัวกัน จะขึ้นไปกินข้างบนไม่ได้นะ
Wow.
โอเค โอเค บรรยากาศมากๆนะครับ บรรยากาศ ท้องถิ่น
Wow.
ตรงนี้ก็จะเป็นไร่สับปะรดนะฮะ ไร่สับปะรด
มึงมองเห็นได้ไง มึงยังไม่เปิดหน้าต่างอะฮะ จะเห็นไรสับปะรดได้ไง
อ๋อเปิดหน้าต่างก่อนนะเปิดได้ปะวะ
<laughs>
โอเค เปิดหน้าต่างแล้ว เปิดหน้าต่างแล้ว อากาศดีมากนะครับ ตั้งแต่ผมเปิดหน้าต่างมาเนี่ย อากาศถ่ายเทสะดวกมาก
ก็เรียบร้อยไปแล้วครับที่กาลเวลาคาเฟ่ครับ ก็ คือบรรยากาศดีมาก
เนียนมาก
อากาศเย็น แต่พวกกาแฟกาแฟอะไรก็มีหลากหลายให้ให้เราเลือกกินกัน แต่ส่วนอาหารจะเป็นพวกอาหารจานเดี่ยวอาหารอะไรจะไม่มีสเต็กไม่มีอะไรครับ คือเขาจะครัวเขาจะแยกกระส่วนกัน จะมีชั้นล่างจะเป็นครัวแต่ชั้นบนจะเป็นพวกคาเฟ่จะได้บรรยากาศในการนั่งกินนั่งชมวิวธรรมชาติครับ แต่ตอนวันที่เรามาส่วนของที่เป็นธรรมชาติเขาปิดอย่าไม่ให้เดินเข้าชม ก็พลาดตรงนี้ไป ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปหน้าเลยเราจะไปไหนกันเดี๋ยวโปรดติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Mister Snake on the mix.